สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ ชาเย็นหรือชานมเย็นก็ได้นะครับ ขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงชาไทย คอฟฟี่เมด น้ำตาล นมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ เรามาเริ่มชงได้เลยนะครับ ผงชา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ 150 ml คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 1 นาทีนะครับ ผงชาที่เราใช้วันนี้นะครับ เป็นชาผงตรา 555 ของบริษัทช้างทองนะครับ นี่นะครับ ชาผงตรา 55 นะครับ คราวนี้เราก็จะกรองกากชาทิ้งไปนะครับ ชาสีสวยนะครับ หอมด้วยนะครับ ได้น้ำชาแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ คอฟฟี่เมด ครีมเทียมนะครับ ยี่ห้อ คอฟฟี่เมด นะครับ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลมิตรผล 1 ช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน 30 ml นมตรามะลินะครับ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืด ตาฟอลคอน 30 ml เหมือนกันนะครับ ผงชาตรา55นะครับ ใช้ทำชาเย็นก็ได้นะครับชาดำเย็น ชามะนาวชานมไข่มุก รสชาติเข้มข้นหอมอร่อยนะครับลงตัวพอดีเลยครับ คราวนี้เราก็จะเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ น้ำแข็งขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ โอ้หอมน่าทานเหลือเกินนะครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ผู้หญิงก็ชงได้ผู้ชายก็ชงดีนะครับ แก้วนี้ราคาขายอยู่ที่25 บาทถึง30 บาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดครับกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ